เงินเหรอ คัด ไม่ ไม่นะ เฮ้ย แค่ความฝันสินะ ที่แท้ทั้งหมดก็เป็นความฝันครอบครัวของฉันตายไปตั้งนานแล้ว แต่มีอยู่เรื่องหนึ่งไม่ผิดเลย ลิวยินเป็นคนฆ่าพวกเขา เขาทำลายทุกอย่างของฉัน เป็นอะไรไป เธอฝันร้ายเหรอ ที่นี่คือบ้านของเธอเหรอ ก่อนหน้านี้พวกเราอยู่ที่เฮลิคอปเตอร์กันไม่ใช่เหรอ คุณก็หลับไปเป็นสิบชั่วโมงแล้ว ที่นี่ก็คือบ้านของผม แบบนี้เอง ขอบใจนะ งั้นก็ดีนะ เอ๊ะ เหมือนที่คิงส์ลีจินพูดไหมนะ ทำไมถึงได้รู้สึกแปลกๆ แต่ไหนแต่ไรมาเขาก็เย็นชาเสมอ เป็นเช่นนั้นตลอดไม่เคยเปลี่ยนแปลง นายคนไหนกันแน่ที่เป็นตัวจริงของนายนะ นั่นทรมานข้ามาตลอด เห็นว่าข้าเป็นของเล่นและใช้สัญญาผูกมัดเข้าไว้ ในเมื่อคุณอยากทรมานฉัน ทำไมคุณไม่ทรมานฉันให้ถึงที่สุดล่ะ ทำไมคุณถึงช่วยฉันครั้งแล้วครั้งเล่า บอกคำพูดที่น่ารักให้ฉันฟังหน่อย ไม่งั้นฉันต้องเกลียดนายอย่างแน่นอน หรือจะให้ฉันขอบคุณนายจากใจจริง ไม่ต้องคิดมากนะ เธอไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้น ไม่ว่าเป็นความรู้สึกขอบคุณหรือเกลียดชังฉัน ฉันแค่อยากให้เธอจดจำฉันในจากที่อยู่ข้างในของฉัน